เอาแล้วพี่น้อง ยามเบ็ดไอโดกันครับผม โดนนะครับ มันมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาปลากันแป๊บนึงครับผม ชะโดใหญ่ครับ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีครับ มาลงไว้สี่หลัง มัดแน่นแถวนี้ ลงเล่นๆ ครับ ครับ คือมัดแน่นแท้ พี่น้อง มาแล้ว โดใหญ่ อ่ะ โอ้ พี่น้อง หมานครับผม อื้อหือ หมานมาแล้ว เอ้ย ใช้ได้เด้นี่ เหยื่อปลาดุก ถืกเสยวะ <laughs> อู้ ตัวแรกครับผม และครั้งแรกที่เคยลองใส่นะครับ เบ็ด เหยื่อมันผมซื้อมาหลายมื้อแล้ว มันสิตายแล้ว เหลืออยู่สองตัว สี่ตัว เดี๋ยวมาใส่เล่นๆ เบิ่งพี่น้อง อู้ โอ้โห ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปก่อน มันหมาน มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ อันนี้เหยื่อมันไม่ดีครับตัวนี้ เหยื่อมันบ่ดิ้นคือหลังหั้น หลังที่มันถืกเหยื่อมันดิ้นครับผม เหยื่อมันงอมแล้ว เดี๋ยวต้องหาเหยื่อใหม่มาใส่ครับผม โอเคครับผม หลังนี้ก็ไม่กินครับ หลังนี้เขาเป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้มีรอยมากินไปครับผม อุ้ย มื่น มีฮอยกินนะครับผม เหยื่อบ่เหลือนะ สวบบ่ถืกดวงเด้นี่ โอเคครับผม ไปดูอีกหลังสุดท้ายครับผม หลังนี้เป็นจั่งใด น้ำขุ่นๆ ทั้งล่างวะ เออ มีกลิ่นเด้นี่ พี่น้อง กินอยู่แล้วครับ บ่อยู่ครับผมหลังนี้ แสดงว่ามันสวบบ่ถืกดวงเบ็ดแท้นี่ โอเคครับผม ไม่อยู่ เอาละพี่น้อง เบ็ดของเฮาสี่หลัง ได้ปลาชะโดมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าจักโล เดี๋ยวไปชั่งกิโลกันอยู่บ้านครับผม ตัวใหญ่อยู่ มันสิบ่ 2 โล 2 โลกว่าอยู่บ่ นี่ละเบ็ดสี่หลัง เฮ็ดมื้อวานนี่ เบอร์ใหญ่ เหยื่อมันบ่ดีปานใดครับผม เหยื่อแบบว่ามันบ่ไอ้นี่เนาะ ขังไว้หลายมื้อมันงอม มันเลยแล่นบ่ดี แล้วตัวหลังนี่ผมว่าแล้วมันต้องถืกหลังนี้ถ้ามันแล่นดี โอเคครับผม เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักปลาตัวนี้บ้านครับ มาพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เป็นปลาชะโดที่เราไปลงเบ็ดได้ครับผม เป็นครั้งแรก ปลาชะโด เหยื่อปลาดุกครับผม ได้ตัวครับผม แสดงว่ามันมีปลาพวกนี้อยู่พอสมควร โอเคครับผม ได้มาตัวหนึ่งใส่เบ็ดสี่หลัง ถือว่าพออยู่ได้กินอยู่พี่น้องเนาะ เอ้ย เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันที่หนักส่ำใด ตัวนี้ ชะโดตัวนี้ พี่น้อง ชะโดตัวนี้ตกไป 2 โล 2 โล 6 ครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวนี้ยังน้อยเนี่ยนี่ พวกเขาไปยิงได้มาตัวละ 5 โล 3 โล 4 โลครับผม แต่เรายังไม่เจอ ขั้นต้นเขาก็เอาประมาณนี้ไปก่อน เป็นการทดลองครับผมพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ชะโดมารุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคละ ชะโด โอ้ เบิ่งพุงว่ะ มันเป็นหยัง มันเป็นมันนะพี่น้อง เหยื่อปลาดุกเราทำงาน โอเคครับผม มันๆ ครับ